เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกับ การอัปเดตบอนไซมะพร้าวนะครับ ทรงบอลลูนนะครับที่ทำไว้ 2 เดือนที่แล้วนะครับนี่ ต้นนี้นะครับนะ อันนี้ก็ประมาณ 2 เดือนเท่าๆกันนะ2 เดือนในชุดนี้นะครับ 2 เดือนนะครับ แต่ตัวนี้ทำก่อนนะครับ ก่อนน่าจะก่อนเป็นอาทิตย์นะครับ ก็เดี๋ยวเอาตัวนี้ มาทำ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะแล้วก็มาตกแต่ง โคนต้นกรีดยอดดูนะครับ โอเคครับ ไปชมกันนะครับลักษณะ ทั่วๆไปนะครับ ความคืบหน้าของมันก่อนนะครับ ของต้นนี้ก่อนนะครับ ก็ที่จะเอา นะ เปลือกมะพร้าวที่คลุมหน้ากระถางออกนะครับ อันนี้ก็เป็น เราก็จะเห็นรากของเขานะครับเนี่ย เดิน ได้ดีนะครับ ก็แสดงว่า มีการเจริญเติบโตที่ดีนะ ก็ เดี๋ยวผมเอาผ้าคลุมออก ก่อน นี่ครับ รากเขาน่าจะถึงก้นกระถางแล้วล่ะนะ ยกตัวนี้แน่น โอเค เดี๋ยววันนี้ก็เนี่ยจะมากรีดตกแต่ง นะโคนต้นนะครับที่เราได้ทำการ ผ่าไว้นะครับกรีดไว้ตอนแรกๆนะตอนที่เริ่มลงใหม่ๆนะ เลยก็จะมาตกแต่งเอาแห้งๆนี่ออกนะครับ กรีดแห้งๆนี่ออกให้หมดเลย ก็จะเพาะที่แห้งๆออกก่อนนะครับ ที่มันแห้งๆเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลออกก่อน ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ เพื่อประคองลำต้นเขานะครับ ถ้าเราออก ไปด้วยเลยเนี่ย ลำต้นเขาก็จะหักนะ มันก็จะหัก เสียงดังหน่อยนะเพื่อนๆนะครับพอดี สุนัข เพื่อนบ้านครับ เอาเสียงดัง ตัวนี้ มันจะมีเชื้อรานิดนึงนะครับ เชื้อแป้งนะ เป็นตั้งแต่ตอนเริ่มต้นแล้วแหละนะตอนที่เอากระลงกระถางใหม่ๆนะ ก็จะเอาออกทิ้งไปด้วยเลย ต้องให้ความระมัดระวังนะครับ เผลอนิดเดียวเปาะเลยหักนะครับ โอเคก็ เอาไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับก็จะกรีดตรงนี้ลงมานิดหนึ่งนะ ก็ไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ ยังทำอะไรเยอะไม่ได้นะ เราให้เขาแทงยอดขึ้นมาใหม่ก่อน แทงใบขึ้นมาใหม่เราค่อยมาตกแต่งอีกทีหนึ่ง โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ครับ ก็ เอาผ้าคลุมไว้เหมือนเดิมครับ เรียบร้อยครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้ ครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้าแวะ เวียนมารับชมคลิปจนจบคลิปนะครับ ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ